สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้อยู่กับบิวนะครับผม วันนี้บิวจะพาไปดูแนวทางการแต่งรถ Pajero Sport Elite Edition นะครับคันนี้เป็น Elite Edition รุ่นขับ 4 นะครับผมราคา 1,634,000 บาทนะครับเพิ่มจากปีแล้ว 1,000 บาทนะครับ บิวจะแนะนำในการดู Pajero Sport ปี 2022 นะครับผมเพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่โดนหลอกนะครับว่ารถเป็นรถค้างปีหรือเปล่าเป็นรถเก่าหรือเป็นรถ test drive หรือเปล่านะครับเดี๋ยวบิวจะแนะนำให้จบภายในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะ ในส่วนของ Pajero Sport Elite ขับ 4 ตัวนี้นะครับคำว่า Pajero Sport โลโก้ตัวนี้จะมีอยู่แล้วนะครับผม ส่วนที่พ่นเพิ่มเติมไปจากที่ไม่ใช่ ส่วนที่พ่นเพิ่มเติมจากของเดิมนะครับจาก Pajero Sport Elite ของเดิมเนี่ย คิ้วไฟหน้าตัวนี้นะครับจะเป็นคิ้วโครเมียมนะครับ ลูกค้าก็เลือกที่จะพ่นสีดำกับทางโชว์รูมของเรานะครับรับประกันงานสี 1 ปีครับ สำหรับ งานพ่นชิ้นนี้นะครับผมดีกว่าการ wrap สติกเกอร์แน่นอนนะครับการ wrap สติกเกอร์ wrap ไปนานๆก็อาจจะหลุดล่อนได้นะครับผม ตัวนี้เพิ่มเติมในส่วนของสเกิร์ตหน้านะครับผมของ Rider M นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่น V2 เช่นเดิมนะ รุ่นนี้จะมีไฟ Daytime Running Light ในตัวด้วยนะครับ และพ่นสีดำจากโชว์รูมเช่นเดียวกันนะครับผมสำหรับสเกิร์ตหน้า Rider M ตัวนี้นะครับไม่ต้องกลัวเลยว่าสีจะไม่เหมือนตัวรถเลยใช้สีตัวเดียวกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะครับว่า Pajero Sport Elite 2022 เนี่ย จะเป็นยังไงนะครับ ครับผมมาถึงด้านข้างกันบ้างนะครับผมจะแยกส่วนก่อนนะครับในส่วนของการพ่นสีเพิ่มเติมจะมีหูกระจกข้างตัวนี้นะครับของเดิมจะเป็นโครเมียมนะครับ ลูกค้าท่านนี้ครับได้เลือกพ่นสีดำเพิ่มเติมไปนะครับให้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ และในส่วนของของแถมที่มีก็คือกันสาดแท้นะครับผมกันรอยมือจับแท้จาก Pajero Sport เช่นเดียวกันนะครับผม ในส่วนของกันสาดแท้ตัวนี้ถ้าเกิดลูกค้าติดเป็นกันสาดปลอมกันสาดนอก นานๆไปอาจจะล่อนได้นะครับผมกันสาดแท้ตัวนี้รับรองเลยครับว่าเวลาขับรถเร็วๆจะไม่กระพือแน่นอนนะครับผม ในส่วนของ ของแถมที่เพิ่มไปก็จะมีชุดแต่งของอะไรได้เอ็มนะครับมีกาบข้างนะครับผมมีคิ้วซุ้มล้อนะครับ เดี๋ยว มาดูด้านในกันบ้างนะครับว่า Pajero Sport Elite 2022 ตัวนี้นะครับ จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ครับผมมาถึงด้านในบ้างนะครับด้านในของ Pajero Sport Elite ตัวนี้นะครับ บุด้วยหนังกันความร้อนของโคเล่โมดูเล่นะครับผมเป็นหนังชนิดที่กันความร้อนนะครับเวลาจอดตากแดดนะครับเพื่อนๆขึ้นรถมาสัมผัสกับตัวคอนโซลด้านในสัมผัสกับตัวเบาะก็จะ สัมผัสกับตัวเบาะ ก็จะไม่ร้อนนะครับผม
และเพิ่มเติมในส่วนของชุดพรมเข้ารูป 6D นะครับ ซึ่ง match กับเบาะเป็นอย่างยิ่งนะฮะ และต่อมาก็คือจอกลางนะครับผมเพื่อให้คุณน้องๆหนูๆได้ดูกันนะครับ ในแถว 2 นะครับ มาพร้อมกับหูฟังอินฟราเรด2ชุดด้วยนะครับผม
มาถึงส่วนด้านท้ายกันบ้างนะครับในส่วนของด้านท้ายที่ เลือกเพิ่มเติมไปนะครับที่เป็นของแถมนะครับผมจะมีตัวคำว่า Pajero Sport คำนี้นะครับเป็นการลอยฝาท้ายนะครับที่มีแบบมีไฟด้วยนะครับผม และเลือกที่จะเพิ่มเติมในส่วนของสเกิร์ตหลังแบบท่อสีสวยกันไปเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับ เพิ่มความดุดันให้กับตัวรถเช่นเดียวกันนะครับ เพิ่มกันรอยฝาท้ายตัวนี้เช่นเดียวกันครับ เวลาเราขึ้นรถขึ้นลงนะครับ จะไม่มีรอยที่ฝาท้ายของเรานะครับ นี่คือ part ในส่วนของที่มองเห็นนะครับเป็นของแถมที่มองเห็นนะฮะในส่วนของแถมที่มองไม่เห็นของผมว่าจะแถมในส่วนของ warranty 5 ปีนะครับ เป็นแพ็กเกจดูแล 5 ปีนะครับ สามารถเข้าศูนย์ไหนก็ได้นะครับในประเทศนะครับผมภายในระยะเวลา 5 ปีนะครับ ของเหลวไส้กรอง น้ำมันเบรกน้ำมันเครื่อง ฟรีทุกอย่างนะครับ ถ้าออกรถกับบิวนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆ ถูกใจแนวทางการแต่งรถปาเจโร่สปอร์ตอิลิทคันนี้นะครับ รบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.